การให้ทาน การประพฤติพรหมจรรย์ได้แก่การรักษาศีล การประพฤติพรหมจรรย์ได้แก่การสวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนา ทั้งสามอย่างคือการประพฤติพรหมจรรย์ พรหมจรรย์ขั้นต่ำได้แก่การให้ทาน พรหมจรรย์ขั้นกลางได้แก่การรักษาศีล พรหมจรรย์ขั้นสูงได้แก่การภาวนา พรหมะ พรหมะแปลว่าประเสริฐ จระแปลว่าไป ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ก็แปลว่าผู้ไปหาที่ดีที่งามที่ประเสริฐ ไปสู่ที่ประเสริฐ เรียกว่าพรหมจรรย์ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายนั่งอยู่ ณ สถานที่ตรงนี้ จึงมาประพฤติพรหมจรรย์ขั้นต่ำคือการให้ทาน ขั้นกลางคือการรักษาศีล ขณะนี้เรากำลังเบ่งบานด้วยจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลด้วยการให้ทาน การให้ทานเราให้มาตั้งแต่เด็ก แม้เราไม่เคยให้เราก็เห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายให้ทาน ให้ทานคืออะไร การให้ทานก็คือการให้ การให้ก็แบ่งออกเป็นให้วัตถุสิ่งของหนึ่ง ให้ธรรมทานหนึ่ง และก็ให้อภัยทานหนึ่ง เรียกว่าการให้ทาน เราเคยให้มาหมด ไม่ว่าจะเป็นให้วัตถุสิ่งของ ใช่ไหม เราก็เคยให้ ถึงเราไม่เคยให้ แต่มันบังคับต้องให้ ใช่ไหม เช่นอะไร เช่นเราให้ป้อนข้าวลูกตั้งแต่เด็กใช่ไหม ลูกมันเกิดมา เราป้อนข้าวเขา ป้อนน้ำเขา ให้ยาเขากิน เราให้อะไร เราให้ทาน จากนั้นโตขึ้นมา เราก็ให้เสื้อผ้าแก่ลูก ให้ที่อยู่อาศัยแก่ลูก ให้การศึกษาลูก เรียกว่าเราให้ทาน เพราะฉะนั้นการให้ทานกับสังคมไทย จึงอยู่คู่กันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ แม้เราจะจำได้หรือจำไม่ได้ แต่เราก็เคยให้ เราก็เคยทำเป็นประจำ จากนั้นลูกโตขึ้นมา เราก็เลยเข้ามาสู่วัด เข้ามาประพฤติพรหมจรรย์ด้านขั้นต่ำบ้าง ขั้นกลางบ้าง ขั้นสูงบ้าง แม้พวกเราจะไม่มีโอกาสได้นั่งภาวนา แต่การฟังเทศน์ฟังธรรม การรักษาศีลก็เป็นการอบรมหัวจิตหัวใจ ทำให้จิตเราเบ่งบานด้วยศีลด้วยธรรมบ้าง ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย คนเกิดมาแตกต่างกัน แม้จะมีทรัพย์มากมายก่ายกอง แต่บางคนเกิดมานั้นเขาเรียกว่าบุญไม่ถึง บุญไม่พอ ไม่ได้ใช้ทรัพย์ก็มี บางคนมีเงินเป็นร้อยล้านบาท เกิดมาอายุยังไม่ถึง 50 ปี ตายก่อนเงิน เห็นไหม นี่ ภาษาพุทธ ภาษาศาสนา ภาษาหลักธรรมเขาเรียกว่า บุญไม่ถึงเลย บุญบารมีไม่ถึง เลยไม่ได้ใช้เงิน เห็นไหม บางคนเกิดมามีเงินแต่ไม่ได้ใช้ บางคนเกิดมามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแต่ก็ได้ใช้เงิน บางคนเกิดมาสวย บางคนเกิดมาขี้ริ้วขี้เหร่ บางคนเกิดมาสูง บางคนเกิดมาต่ำ บางคนเกิดมามีการศึกษาดี บางคนเกิดมามีการศึกษาไม่ดี บางคนยากจน บางคนร่ำรวย แตกต่างกัน บางคนรวย ญาติโยม มีทรัพย์สมบัติมากมายก่ายกอง แต่ลูกไปอยู่อีกที่หนึ่ง เมียไปอยู่อีกที่หนึ่ง ผัวไปอยู่อีกที่หนึ่ง ครอบครัวแตกแยกกัน ทั้งๆ ที่มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน อันนี้ก็มี บางคนยากจน ข้นแค้นแสนสาหัส ขอข้าวชาวบ้านเขากิน แต่มีความสุขไปวันๆ ผัวเมียไม่เคยทะเลาะกันเลย อันนี้ก็เรียกว่ามีความสุขอยู่กันเฉพาะผัวเมียนั้น ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ การให้ทานในอดีตชาติส่งผลให้เราต้องแยกจำแนกออกแตกต่างกัน สัตว์ทั้งหลายเกิดมาในโลกนี้มีความแตกต่างกันไปตามบุญตามกรรมของแต่ละบุคคล บางคนลูกดี หลานดี บางคนลูกข้างบ้านดี แต่ลูกเราไม่ดี เคยได้ยินไหม ได้ยิน บางคนพ่อแม่จนจน แต่ลูกสอบได้เป็นแพทย์เป็นหมอก็มี บางคนพ่อแม่ส่งให้ลูกเรียน เรียนไปเถอะลูก พ่อแม่มีเงิน เรียนไปซื้อรถเก๋งรถอะไรให้สารพัดยี่ห้อ สุดท้ายเรียนไม่จบ อย่างนี้ก็มี อย่าไปโทษใครเลย โทษที่กรรมของเรา โทษที่การกระทำของเราในอดีตนั่นแหละ นี่จึงแยกให้ญาติโยมทั้งหลายได้เห็นว่าการให้ทานเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขั้นต้น เหมือนกับต้นไม้ จำเป็นต้องมีเปลือกไม้ไหม มี ถ้าต้นไม้ใหญ่ไม่มีเปลือกไม้ ต้นไม้จะอยู่ได้นานไหม ไม่ได้นาน ชีวิตเราก็เหมือนกัน ต้องมีทานเป็นเปลือก แล้วก็เข้าไปหาศีล จึงเข้าไปหาแก่นธรรม ทานมันทำได้ง่าย ทุกคนทำได้ เห็นไหม ให้วัตถุข้าวของ ให้น้ำ ให้ข้าว ให้โภชนาอาหาร ให้ธรรมทาน เหมือนกับอาตมากำลังให้ธรรมทานกับญาติโยมอยู่ในขณะนี้ ก็ถือว่าเป็นการให้เหมือนกัน ญาติโยมฟังธรรมก็ถือว่าเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ ญาติโยมนั่งสงบเรียบร้อย ไม่พูดไม่จา ฟังพระอาจารย์พูด ก็แสดงว่าประพฤติพรหมจรรย์ นั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลนี้ บุญจึงเกิดกับเรา การให้ทานเป็นเหมือนกับเปลือก เพื่อที่จะเข้าไปหาแก่นธรรม การรักษาศีลก็ดี การให้ทานก็ดี การเจริญเมตตาภาวนาก็ดี นี้คือการประพฤติพรหมจรรย์ จำเป็นต้องมีเปลือกเหมือนกับต้นไม้ เพราะฉะนั้นประคับประคองจิตใจของเราให้ดีๆ การให้ทานไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์ การให้ทานไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์ ให้ทานกับสัตว์เดรัจฉาน จากสองเท้า จากสี่เท้า ให้ทานแก่ผู้ทุศีล จากนั้นก็เลื่อนขึ้นมาเป็นให้ทานแก่พระเจ้าพระสงฆ์ที่นั่งอยู่ต่อหน้าเรานี้ ถ้าไม่มีญาติโยมพุทธบริษัทเป็นคนให้ พระเจ้าพระสงฆ์จะเอากำลังจากไหนมาประพฤติมาปฏิบัติธรรมเล่า นั่น เพราะฉะนั้นเราจึงมีความสุขเมื่อเห็นพระคุณเจ้าได้ฉันอาหารของญาติโยม เมื่อได้เห็นพระคุณเจ้าได้ฉันน้ำของญาติโยม เรามีความสุข เรามีความสุขใจ นั่นแหละบุญเกิดขึ้นแก่จิตแก่ใจของเราโดยการให้ทาน เห็นไหม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงบอกว่า ถึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอบริโภคปัจจัยสี่จากชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นน้ำโภชนาอาหารต่างๆ พึงตอบแทนคฤหัสถ์เหล่านั้นด้วยการแสดงธรรมเถิด เพื่อเป็นการตอบแทนซึ่งกันและกัน เพื่อให้การกระทำของญาติโยมนั้นไม่เป็นโมฆะ เพื่อเป็นการกระทำของญาติโยมนั้นได้เกิดประโยชน์แก่ญาติโยม ได้เกิดประโยชน์แก่พระศาสนา ได้เกิดประโยชน์แก่พระเจ้าพระสงฆ์ โดยการแสดงธรรม สรุปความก็คือว่า ญาติโยมให้ทาน พระคุณเจ้าให้ธรรม เป็นการตอบบุญแทนคุณซึ่งกันและกันระหว่างฆราวาสญาติโยมและพระคุณเจ้า ดังเช่นอาตมาภาพในนามตัวแทนของคณะสงฆ์กำลังกล่าวธรรมอยู่ในขณะนี้ ญาติโยมก็มีความภูมิอกภูมิใจที่ได้แสดงออกบ่งบอกว่าเราละคนหนึ่งเป็นผู้บำรุงพระพุทธศาสนา เราให้ข้าวให้น้ำให้อาหารแก่พระเจ้าพระสงฆ์ เราได้เป็นผู้ให้ทาน เราได้เป็นผู้มีศีล เราได้เป็นผู้ฟังเทศน์ฟังธรรม ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราเป็นผู้ได้บุญ พระเจ้าพระสงฆ์ก็ได้บุญ เป็นการสืบอายุพระศาสนา เป็นการรักษาความสมัครสมานสามัคคีไว้ในกลุ่มพระพุทธศาสนา นี้แหละเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าของเราท่านตรัสไว้ในทานมีอยู่5ประการ 1. การให้ทานด้วยศรัทธา สัทธายะทานังเทติ ศรัทธาให้ไปเถอะ ไม่ได้คิดว่าเป็นองค์ใดรูปใดก็แล้วแต่ ฉันให้ด้วยความศรัทธา ให้ไปในกลุ่ม ภิกษุ กลุ่มพระเจ้าพระสงฆ์โดยเป็นสังฆทาน ไม่ได้เจาะจงลงไปว่าเป็นภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เหมือนกับพระคุณเจ้าที่อัปโลกขึ้นเมื่อ ตอนต้น ก่อนจะแสดงธรรมนั่นแหละ นั่นแหละเขาเรียกว่าให้ด้วยศรัทธา ผลของการให้ด้วยศรัทธา โดยไม่ได้เจาะจงลงไปว่าเป็นของใครภิกษุรูปใดรูปหนึ่งนั้น เมื่อทานนั้นให้ผลญาติโยม ทานัสสะวิปาโก เมื่อทานนั้นให้ผล จะส่งให้เราเป็นคนร่ำรวยด้วยโภคะ เห็นไหมต่างกันไหม บางคนเกิดมา รวย บางคนเกิดมาจน บางคนเกิดมาอยากจะรวยแต่ไม่รวยสักที นั่นแหละการให้ทานในอดีตชาติมันส่งผลอยู่ มันยังมีผลอยู่ เห็นไหม ให้ทานด้วยศรัทธาจะเป็นคนร่ำรวย มีโภคะมาก ไม่อดไม่อยาก ต่อมาให้ทาน ด้วยความเคารพ ญาติโยมรู้จักความเคารพไหม พระพุทธเจ้าตรัสเป็นภาษาบาลีง่ายๆสั้นๆว่าสักกัจจังทานังเทติ ให้ทานด้วยความเคารพ เคารพคืออะไร ถอดรองเท้า ถอดหมวกไม่ถืออาวุธเห็นไหม เวลาพระไปบิณฑบาตเวลาพระไปบิณฑบาตที่บ้านโยมใช่ไหม พระท่านก็ไม่ได้ใส่รองเท้า ญาติโยมก็ใส่บาตรไม่ได้ใส่รองเท้าถอดรองเท้าใส่ น้อมใส่ถวายด้วยความเคารพ ไม่ว่าจะเป็นข้าวทัพพีเดียว น้ำขวดเดียวก็มีคุณค่าทางจิตใจ นั่นแหละเขาเรียกว่าให้ทานโดยความเคารพน้อมจิตน้อมใจแสดงออกบ่งบอกว่าเรามีความเคารพต่อพระเจ้าพระสงฆ์ เรามีความเคารพต่อพระพุทธศาสนา ผลจากการให้ทานโดยความเคารพนั้น จะได้ลูกดั่งตัว ได้ผัวได้เมียดั่งใจ ลูกเชื่อถ้อยฟังคำ ผัวไม่นอกอกเมียไม่นอกใจ ลูกเป็นคนดีหลานเป็นคนดี เพราะเราให้ทานด้วยความเคารพ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเตือนสติของพวกเราทั้งหลายว่าเวลาให้ทาน อย่าโยนให้ ไม่ใช่ทาส ไม่ใช่กรรมกร ไม่ใช่เจ้านาย โยนให้กับกรรมกร พวกเรานั่งอยู่ณสถานที่ตรงนี้อาตมาเชื่อว่ามีความสำนึกดี มีสติสัมปชัญญะในการให้ทาน ไม่โยนให้เหมือนเจ้านายให้กับกรรมกร ไม่โยนให้เหมือนกับเจ้านายให้กับทาส นั่นแหละแสดงว่าเราให้ด้วยความเคารพ ผลจากการให้ทานด้วยความเคารพจะได้ลูกดังตัว ได้ผัวได้เมียดังใจ ลูกเชื่อถ้อยฟังคำ มีลูกน้องก็ไม่ทรยศหักหลัง มีผู้ใหญ่ก็พึ่งพาอาศัยได้ มีเพื่อนก็เสมอกันก็ส่งเสริมสนับสนุนกัน นั่นแหละผลจากการให้ทานด้วยความเคารพ ต่อมาให้ตามกาล ให้ตามกาลเห็นไหมคนจรจัด วันนี้พกขอทานจรจัดมีไหม เคยเห็นไหมในบ้านเราเมืองเรา มี มันมีมาตั้งแต่ยุคพระพุทธเจ้า มีมาตั้งแต่ยุคพุทธกาล แม้แต่ยุคในบ้านเราเมืองเราตอนนี้ขณะนี้เวลานี้ก็มีคนจรจัดมา มาขอข้าวกิน ให้เขาไหม ให้ ไม่เป็นไร คิดเสียว่าชาติที่แล้วเราก็เคยเป็นดังเขา ใครอยากจะเป็นคนจรจัด ไม่มี ใครอยากจะเป็นคนจน ไม่มี เห็นไหม ใครอยากจะเป็นคนไปขอข้าวคนอื่นกิน ไม่มีหรอก เราก็ให้เขาเมื่อเขามาขอ ผลจากการให้ทานตามกาลตามเวลานั้น เมื่อผลนั้น เมื่อทานนั้นให้ผล เราจะไปอยู่ที่แห่งไหน ตำบลไหน เวลาตกรถ จะมีคนคอยช่วยเหลือ กระเป๋าสตางค์หล่นอยู่ที่สถานีรถไฟ กระเป๋าสตางค์หล่นอยู่ที่ ห้างสรรพสินค้าก็มีคนเก็บได้แล้วเอามาคืน เพราะผลจากการให้ทานนั้น นั่นเห็นไหม ให้ทานตามกาล ให้อะไรบ้างให้ทานตามกาล หนึ่ง ให้แก่คนจรจัด ให้แก่คนเรียกว่าอาคันตุกะ ผู้ที่มาเยี่ยมบ้านเรา ก็ต้อนรับแขก เมื่อแขกไปก็ให้ทานแก่แขก ให้ส่งค่ารถแขกไป สาม ให้ยาแก่ภิกษุ นี่เรียกว่าให้ทานตามกาล ตามเวลา ให้หยูกให้ยาแก่พระเจ้าพระสงฆ์ เรียกว่าให้ทานตามกาล จากนั้นก็เป็นการให้ผลไม้ใหม่ ให้ข้าวใหม่ เมื่อมีข้าวใหม่ เมื่อมีผลไม้ออกใหม่ เราก็ไปแบ่งเพื่อนกิน เมื่อมีผลไม้ออกมาใหม่ เราก็มาถวายพระคุณเจ้า นั้นแหละเรียกว่าให้ทานตามกาล ผลจากการให้ทานตามกาลนี้ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ กับทำกระเป๋าสตางค์หล่น มีคนเก็บได้แล้วก็ให้คืน ต่อมาเลือกให้ พระพุทธเจ้าไม่ได้รังเกียจคำว่าเลือกให้นะ เลือกให้ก็ได้ ไม่เลือกก็ได้ จะให้โดยศรัทธาก็ได้ หรือจะวิเคราะห์พิจารณาดีๆ ก่อนจะให้ก็ได้ เห็นไหม พิจารณาดีๆ ก่อนจะให้ทานก็ได้ ว่าสมควรให้ไหม ให้กับผู้ทุศีลอานิสงส์มีน้อยกว่าผู้มีศีลห้า ญาติโยม ให้แก่ผู้มีศีลห้า อานิสงส์แห่งการให้ทานนั้นน้อยกว่าผู้มีศีลแปด ให้ทานแก่ผู้มีศีลแปด อานิสงส์แห่งการให้ทานนั้นน้อยกว่าให้แก่พระคุณเจ้าผู้มีศีลปาติโมกข์ เหมือนกับเราท่านทั้งหลายกำลังกระทำอยู่นี้ เรียกว่า วิจยทานังเทติ ภาษาบาลี วิเคราะห์ก่อน วิจัยก่อน พิจารณาใคร่ครวญก่อนค่อยให้ ผลจากการให้ทานนี้ เมื่อทานนั้นให้ผล เราจะเป็นคนรูปสวย เห็นไหม คนเราต่างกันไหม เกิดมาบางคนสวยนะ บางคนรูปหล่อ รูปร่างดี หน้าตาดี บางคนรูปร่างไม่ดี หน้าตาไม่ดี บางคนพอดี พอประมาณ นั่นแหละผลจากการให้ทาน พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ วิจยทานังเทติ วิเคราะห์ก่อนให้ พิจารณาดีๆ ก่อนให้ เมื่อทานนั้นให้ผลจะเป็นผู้ที่มีอภิรูโป ภาษาบาลี เป็นผู้มีรูปงาม ปาสาทิโก เป็นคนใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครรัก ทัศนิโย เป็นผู้ที่ใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครรัก เพราะเป็นผู้ที่มีรูปงามพูดจาโอภาปาศัยกับใครใครเห็นก็ชอบเพราะผลจากการ ให้ทานโดยการวิเคราะห์พิจารณาดีๆ นั่นแตกต่างกัน ต่อมาอันสุดท้าย ให้ทานโดยไม่เบียดเบียนตนเอง และไม่เบียดเบียนผู้อื่น ทรัพย์ของเราเมื่อทานนั้นให้ผล ทรัพย์ของเราก็จะอยู่กับเรา น้ำก็ไม่พัดพาทรัพย์ของเราไปได้ ไฟก็ไม่สามารถที่จะไหม้ทรัพย์ของเราไปได้บางคนมีเงินมากมายก่ายกองญาติโยม โดนไฟไหม้ บางคน มีเงิน100 ล้านบาท โดนลูกจ้าง ได้ยินข่าวไหม ลูกจ้างไล่ลูกจ้างออกไปเชิญลูกจ้างออกไปวันหลังลูกจ้างเข้ามา มาฆ่าเศรษฐินีเจ้าทรัพย์ตาย ทั้งที่มีเงินเป็น100 ล้านบาท นั่นเพราะอะไรทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้เป็นเพราะผลจากการให้ทาน ให้ทานโดยไม่เบียดเบียนเมื่อทานนั้นให้ผล น้ำก็จะไม่พัดพาทรัพย์ของเราไป ไฟก็จะไม่ไหม้ทรัพย์ของเราไปไม่มีใครมาเบียดเบียนทรัพย์ของเราไปเห็นไหม บางคนมีทรัพย์มามากมายก่ายกองลูกเบียดเบียนไป หลานเบียดเบียนไป พี่น้องเบียดเบียนไป โจรเบียดเบียนไป เห็นไหม ไม่ได้อยู่กับเราบางคนไม่ได้ใช้สอยทรัพย์เลย